สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน แฟมิลี่นะคะ วันนี้จัดทั้งห้องครัวนะคะ เอาชั้นวางอีกอันนึงที่อยู่ด้านหน้านะคะ มาวางไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จัดวางของนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตู้เย็นก็เปิดได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวโต๊ะอันนี้ก็ไปทำซาลาเปาแล้วเราค่อยพับออกมานะคะ เราตู้กับข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะวางพวกเวลาเราผัดอะไรเสร็จเนาะนะคะ อันนี้เตานะคะจ้ะ อันนี้ชั้นข้างล่างเราก็เช็ดเรียบร้อยนะคะ รู้สึกว่าโล่งขึ้นนะคะจ้ะอันนี้ก็จัดเรียงนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นของวางใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็นที่วางของทั่วไปเนาะนะคะ มันก็จะอยู่มุมนี้นะคะ ต่อไปมุมนี้นะคะ นี่ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวนะคะ นี่นะคะ ก็จะโล่งมากยิ่งขึ้นเนาะนะคะ อันนี้ก็จัดวางนะ ที่รองเท้า อันนี้ก็เป็นที่ตากผ้าตรงที่วางรถแต่ก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ลงมาลงขึ้นเนาะนะโล่งนี่นะคะ วันนี้ก็ทำงานบ้านทั้งวันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะคะเรามาดูส่วนข้างหน้าโอ้ยดอกกล้วยไม้สวยไหมคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ประดับอยู่ตรงต้นกล้วยนะคะ โอ้ไม่ใช่ต้นมะขาม เอ๊ะ เห็นตัวอะไรแวบๆนี่นะคะ เห็นตัวอะไรแวบๆกิ้งก่าเปล่าจ๊ะเอ๋ไหนไปไหนแล้ว เนี่ยต้นไม้เราก็เอามาวางไว้อย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นดอกกล้วยไม้นะคะ สวยดูพริกค่ะ พริกเต็มไปหมดเลยนี่ เนี่ยดูพริกค่ะ โอ้โหกำลังแบบออกผลนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะแอนก็ตั้งเป็นที่นั่งอยู่ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ที่นั่งเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ประดับข้างบนนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้โล่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือส่วนด้านหน้านะคะ ก็รู้สึกว่าโล่งขึ้นเนาะไม่รกนะคะ คือจะทำให้มันไม่รกนะคะตรงนี้เราก็สามารถมานั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นไลฟ์สดตรงนี้นะคะ อากาศร้อนๆเนี่ยค่ะ แล้วก็นั่งดูไปทางนี้ได้นะคะอันนี้เป็นดอกไม้ปลอมนะคะนี่เป็นดอกไม้ปลอมตรงนี้ที่เราก็โล่งแล้วนะคะ เผื่อมีคนมาก็มานั่งได้ค่ะ นั่งเล่นด้านหน้าเผื่อมีแขกมีอะไรมาเนาะนะคะ ก็มานั่งด้านหน้าได้นะคะจากโอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ